คลิปนี้จะพาท่านมาชมพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆังก็เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ดูอ่อนช้อยและก็สวยงามนะครับ เส้นซุ้มขององค์พระก็จะดูคมชัดองค์พระจะดูมีมิตินะครับจะมีพระกันทั้งสองข้าง ยาวเกือบๆจะลดไหลนะครับ เกศขององค์พระก็จะทอดยาว มีความคมชัดนะครับ จะลดที่เส้นซุ้มเรือนแก้วขององค์พระ เนื้อพระก็จะมีความเก่านะครับมีความเหี่ยวยุบย่นนอนด้นปูไตนะครับนี่คือธรรมชาติและก็กาลเวลานะครับดูยังไงก็เก่า ที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะมีเส้นอาสนะนะครับสวยงามเลยทีเดียว เนื้อพระก็จะออกไปทางหนึบนุ่มนะครับ หลายๆท่านที่ชื่นชอบ พระสมเด็จและก็เนื้อพระสมเด็จนะครับท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้เมื่อเห็นเนื้อพระองค์นี้ นี่คือความเก่าและก็กาลเวลานะครับ พระที่มีการจัดทำขึ้นมาใหม่นะครับไม่สามารถจะทำให้เก่าให้เก่าได้ขนาดนี้นะครับ ทำยังไงก็ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือความเก่าแบบธรรมชาติต้องให้เก่าแบบธรรมชาตินะครับถึงจะ เรียกว่าเก่าจริงนะครับ ด้านข้างขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเอานิ้วมือนะครับ ลูบดูที่ขอบด้านข้างจะมีความละมุนนะครับ จะไม่มีความคม นี่คือพระที่ มีอายุนะครับ ร่องรอยของการแตกปลีก็จะมีความเหี่ยว ยุบย่นนะครับมีมีความหดตัวนะครับทำให้ อขอบของ การแตกปลีแล้วก็การตัดนะครับจะไม่มีความคมนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับจะมีความเก่า มีความแห้งนะครับ เป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่ เนื้อพระ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะสังเกตได้ว่าเนื้อพระนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่า